บริษัท AA จำกัด เป็นบริษัทมหาชน จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ เพราะฉะนั้นก็เวลาได้รับเงินปันผลจากบริษัท ก็จะได้รับการยกเว้นเต็มจำนวน มีทุนจดทะเบียนที่เรียกชำระแล้ว 500 ล้านบาท อันนี้ก็จะใช้ในการวิเคราะห์ค่ารับรอง ในรอบบัญชี 25x8 เนี่ยมีกำไรสุทธิทางบัญชีอยู่ 8 ล้าน รายการแรกในระหว่างรอบบัญชี บริษัทได้โอนรถยนต์ของบริษัทซึ่งมีราคาตามบัญชี 4 ล้าน ราคาตลาด 500,000 ให้อดีตกรรมการผู้จัดการโดยไม่คิดมูลค่า ซึ่งตามมาตรา 65 ทวิวงเล็บ 4 เกี่ยวกับรายได้จากการโอนทรัพย์สิน จะต้องมีมูลค่าที่ไม่ต่ำกว่าราคาตลาด เพราะฉะนั้นข้อนี้รายได้ต่ำเกินไป มันทำให้กำไร 8 ล้านที่เห็นเป็นกำไรที่ต่ำเกินกว่าความจริง เราจะต้องบวกรายได้เพิ่มขึ้น รายได้ที่บวกเพิ่มคือไม่ต่ำกว่าราคาตลาด ดังนั้นรายการนี้ก็ปรับปรุงรายการบวก 500,000 บาท ข้อ 2 บริษัทซื้อรถยนต์นั่งเมื่อวันที่ 15 ตุลาคม X7 8,700,000 บาท ภาษีซื้อ 69,000 บาท จึงบันทึกไว้เป็นราคาทุนทั้งหมด 6,390,000 บาท ซึ่งภาษีซื้อของรถยนต์นั่งขอคืนไม่ได้ แต่ให้บันทึกเป็นราคาทุนได้ค่ะ ค่าเสื่อมราคาคิดไว้ร้อยละ 20 เราก็จะพิจารณาตามมาตรา 65 ทวิวงเล็บ 2 เกี่ยวกับค่าเสื่อมราคาทรัพย์สิน แล้วก็ 65 ตรีวงเล็บ 20 เกี่ยวกับค่าเสื่อมราคารถยนต์นั่ง ซึ่งค่าเสื่อมราคาในทางบัญชีก็จะคิดไว้จากยอดเต็มจำนวนเต็มปีรอบบัญชี แต่จาก 65 ทวิวงเล็บ 2 และ 65 ตรีวงเล็บ 20 รถยนต์นั่งต้นทุนที่คิดค่าเสื่อมได้ไม่เกิน 1 ล้าน อัตราค่าเสื่อม 20% ซึ่งจะเห็นได้ว่าในทางบัญชีคิดค่าเสื่อมราคาไว้สูงเกินไป กำไรจึงเป็นกำไรที่ต่ำ ทำให้เราต้องบวกเพิ่มไปในกำไรจากผลต่างนั้นคือต้องบวกเพิ่ม 1,661,800 บัญชีค่ารับรอง 1,800,000 บาท ได้รวมค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงพนักงานขาย ค่าของขวัญที่ระลึก และค่ารับรองที่ไม่มีลายมือชื่อผู้อนุมัติ ซึ่งจากมาตรา 65 ตรี วงเล็บ 4 ได้บอกเกี่ยวกับค่ารับรองไว้ว่า ค่ารับรองเนี่ย จะต้องเป็นการเลี้ยงรับรองลูกค้า หรือผู้ที่จะมาเป็นลูกค้า ถ้าเราเลี้ยงพนักงานขายก็จะถือเป็นค่ารับรองไม่ได้ ก็ต้องปรับปรุงรายการบวกกลับไป 120,000 กำไรจะได้สูงเพิ่มขึ้น ส่วนการซื้อของขวัญที่ระลึกมอบให้ลูกค้า ต่อคนต่อครั้งที่ให้การรับรองก็ได้ไม่เกิน 2,000 บาท ถ้าเราซื้อ 3,000 แสดงว่ารายจ่ายเราสูงเกินไป 1,000 เราก็ต้องบวกกลับไปเพื่อให้รายได้เพื่อให้กำไรสุทธิเพิ่มขึ้นไปอีก 1,000 นอกจากนั้นค่ารับรองเนี่ยก็ระบุว่าจะต้องมีกรรมการผู้จัดการ หรือว่าหุ้นส่วนผู้จัดการในการอนุมัติ ค่ารับรองที่ไม่มีผู้อนุมัติก็จะถือเป็นค่ารับรองไม่ได้ เพราะฉะนั้นรายจ่ายก็จะสูงไป 8,000 เราก็ต้องบวกเพิ่มให้กำไรสูงขึ้น 8,000 ในขั้นแรกค่ารับรองที่อยู่ในบัญชี 1,800,000 เนี่ยเราพบในเบื้องต้นว่าเลี้ยงพนักงานขายก็ไม่ใช่ค่ารับรอง ของขวัญที่ระลึกก็เกินเกณฑ์ของค่ารับรอง ค่ารับรองที่ไม่มีการอนุมัติก็ถือเป็นค่ารับรองไม่ได้ เพราะฉะนั้นตอนนี้ในขั้นแรกค่ารับรองสุทธิที่ถูกต้องจริงๆคือ 1,671,000 ซึ่งค่ารับรองที่ระบุก็จะต้องไม่เกิน ทุนจดทะเบียนหรือรายได้ทางภาษี จากโจทย์ข้อนี้ทราบแค่ทุนจดทะเบียนเราก็เอาทุนจดทะเบียนที่เรียกชำระแล้วตั้งค่ะ ข้อนี้มีทุนจดทะเบียนที่เรียกชำระแล้ว500ล้านบาท อัตราค่ารับรองก็คือไม่เกิน 0.3% 0.3% ของ500ล้านบาท ก็จะได้เกณฑ์ค่ารับรองสูงสุดของกิจการนี้ไม่เกิน 1,500,000 บาท เทียบกัน ปรากฏว่าค่ารับรองเกินเกณฑ์ ส่วนที่เกินก็ทำให้กำไรต่ำกว่าความจริง เราจึงต้องบวกเพิ่มไป เฉพาะส่วนที่เกิน 171,000 รายการที่ 4 วันที่ 2 กรกฎาคม ได้นำเงินที่กู้ยืมมา10%ไปให้กรรมการกู้ โดยคิดดอกเบี้ย7%อัตราดอกเบี้ยเงินฝากคือ5%ใน 65 ทวิ วงเล็บ 4 ได้บอกไว้ว่าให้กู้ยืมก็ต้องไม่ต่ำกว่าราคาตลาด ตอนนี้คือ อัตราเงินกู้ที่ไปกู้มาคือ10%แต่อัตราดอกเบี้ยเงินฝากคือ5%ถ้าเราไปกู้ยืมมาราคาตลาดที่เอามาใช้คืออัตราเงินกู้ เพราะเราไปกู้ยืมมา ถ้าเราไปกู้ยืมมาแล้วให้คนอื่นกู้ต่อก็ต้องไม่ต่ำกว่า10%แต่ตอนนี้เราให้เขากู้ต่อเราคิดรายได้ แต่เราคิดรายได้แค่ 7% แสดงว่ารายได้เราต่ำไป 3% รายได้บันทึกต่ำไป 3% เราก็ต้องบวกรายได้เพิ่มขึ้น 3% ก็คิดเป็นเงินจากเงินต้น คูณอัตราดอกเบี้ย 3% ที่ต่ำไป แล้วก็คูณกับระยะเวลา เพราะฉะนั้นรายการนี้รายได้ก็จะต่ำไป 9776.71 1 ตุลาคม ปีปัจจุบัน เราจ่ายค่าต่อเติมอาคารเพื่อให้มีพื้นที่ใช้งานมากขึ้นลงบัญชีไปเป็นค่าซ่อม รายจ่ายที่ให้ประโยชน์เกินกว่า1รอบถือเป็นรายจ่ายไม่ได้ แต่ถือเป็นรายจ่ายไปแล้วทำอย่างไรดีก็บวกกลับไป แต่อาคารที่ต่อเติมเนี่ยเราสามารถบันทึกเป็นอาคารคือสินทรัพย์และคิดค่าเสื่อมได้ เรายังไม่ได้คิดค่าเสื่อม เราก็คิดค่าเสื่อมจากมูลค่า56,000 บาท อัตราค่าเสื่อมของอาคารคือ5% ระยะเวลา 92 วันข้อ 6 คลังสินค้าของบริษัทเสียหาย ก็เหมือนเดิมนะคะ เสียหาย 871,000 จะได้รับชดใช้ 800,000 เพราะฉะนั้นก็ 71,000 เนี่ย ก็จะสามารถถือเป็นรายจ่ายได้ แต่เขาถือเป็นรายจ่ายไว้เต็มจำนวน ซึ่งมันเกินไปอยู่ 800,000 เราก็เลยต้องบวกเพิ่มไปในกำไรให้กำไรเพิ่มขึ้น 800,000 เพราะตอนนี้กำไรต่ำเกินไป ข้อ 7 บริษัทตัดลูกหนี้รายหนึ่ง 15,000 บาทให้เป็นหนี้ศูนย์ การตัดหนี้ศูนย์ก็ดูที่มาตรา 65 ทวิวงเล็บ 9 หนี้ถ้าไม่เกิน 100,000 บาท ให้ติดตามทวงถามถึงที่สุด ถ้าปรากฏว่าลูกหนี้ตาย หายสับสูญ ฟ้องร้องไม่คุ้ม ก็จะตัดเป็นรายจ่ายได้ เพราะฉะนั้นข้อนี้ทำตามหลักเกณฑ์ทุกขั้นตอน สามารถตัดเป็นรายจ่ายได้ค่ะ ข้อนี้จึงไม่ต้องปรับปรุง ส่วนค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับภาษี รายการนี้จะแตกต่างจากข้ออื่นๆ ตรงที่ รายการทั้งหมดได้บันทึกไว้เป็นค่าใช้จ่ายค่ะ อย่าลืมนะคะ ค่าภาษีต่างๆจะถือเป็นรายจ่ายไม่ได้ยกเว้นค่าภาษีธุรกิจเฉพาะ ดังนั้นกิจการเนี้ย ไม่เหมือนกิจการอื่นที่เราทำไปฝึกหัดมา กิจการอื่นๆเนี่ยบันทึกไว้เป็นค่าใช้จ่ายจ่ายล่วงหน้าก็คือสินทรัพย์ พอสิ้นรอบบัญชีก็ขอคืนได้ แต่กิจการนี้บันทึกไว้เป็นค่าใช้จ่าย หมายความว่าถือเป็นรายจ่ายไม่ได้ เราก็ต้องปรับปรุงเป็นรายจ่ายที่สูงเกินไป ก็ต้องบวกกลับไปอย่างเช่น เงินเพิ่มภาษีถือเป็นรายจ่ายไว้ ก็ต้องบวกกลับไป 5,000 ถือเป็นรายจ่ายไม่ได้ กำไรต้องสูงขึ้น 5,000 ค่าภาษีธุรกิจเฉพาะไม่ต้องปรับปรุง เพราะว่าค่าภาษีธุรกิจเฉพาะถือเป็นรายจ่ายได้ แต่ถ้าเกิดทำผิดตามภาษีธุรกิจเฉพาะ อันนั้นถือเป็นรายจ่ายไม่ได้ ถ้าโดนปรับนะคะ ค่าภาษีครึ่งรอบบัญชี ถือเป็นรายจ่ายเอาไว้ไม่ได้ ต้องบวกกลับไป แต่รอขอคืนทีหลังได้ตอนสิ้นรอบ ภาษีถูกหักหน้าที่จ่ายก็เช่นกันค่ะ ถือเป็นรายจ่ายไม่ได้ ก็ต้องบวกกลับไป และรอขอคืนทีหลัง บัญชีรายได้เงินปันผลก็อย่าลืมนะคะ กิจการนี้จดทะเบียน ในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เพราะฉะนั้นถ้าได้รับเงินปันผลมาก็จะได้รับการยกเว้นเต็มจำนวน ได้รับเงินปันผล 246,000 ได้รับการยกเว้นเต็มจำนวนหมายความว่าบันทึกเป็นรายได้ไปแล้ว 246,000 ไม่ต้องเสียภาษีจากส่วนนี้ ก็หักออก 246,000 เพราะกำไรสูงไปไม่ต้องรวมเป็นรายได้ แต่ถ้าเกิดเป็นส่วนแบ่งกำไรจากร่วมค้าที่ประกอบกิจการในไทย เราก็จะได้รับการยกเว้นเต็มจำนวน ไม่ต้องเสียภาษีแต่เรารวมเป็นรายได้ไว้ เราก็หักออก ในบัญชีเงินเดือนได้รวมเงินเดือนของปีที่แล้วไว้ รายจ่ายใดๆก็ตามที่จ่ายก็ต้องเป็นรายจ่ายของรอบนั้นๆถึงถ้าเกิดยังไม่ได้จ่ายจริงก็ต้องตั้งค้างจ่ายไว้ใช่ไหมคะแต่คราวนี้ถ้าจะมาจ่ายในรอบถัดไปหรือว่าจ่ายในรอบนี้ซึ่งไม่ใช่รายจ่ายของรอบนี้แต่บันทึกเป็นรายจ่ายไว้แล้วก็ต้องบวกกลับไปทั้งหมดให้กำไรสูงขึ้นบัญชีเงินบริจาคเนี่ยก็เหมือนเดิมนะคะก็คือถ้าเราบันทึกรายจ่ายเพื่อการบริจาคเอาไว้ให้ปรับปรุงในการบวกกลับไปในกำไรซะก่อน แล้วรอว่าปรับปรุงสุดท้ายแล้วยังมีกำไรเหลือไหมถ้ามีกำไรเหลือก็หักตามหลักเกณฑ์ตอนนี้ทั้งหมดบวกกลับไปก่อนแล้วเรามาดูกันว่าถ้ามีกำไรเหลือเราจะสามารถหักอะไรได้บ้าง สายใจไทยก็เป็นการกุศลสาธารณะได้ตามที่จ่ายจริงแต่ไม่เกิน2 ส่วน 102สนับสนุนพรรคการเมืองถือเป็นรายจ่ายไม่ได้สนับสนุนการศึกษา2 เท่าแต่ไม่เกิน10 ส่วน 110ต้องรอก่อนว่ากำไรเหลือไหมนะคะเดี๋ยวค่อยรอปรับปรุงบวกกลับไปก่อนให้หมดเมื่อปรับปรุงทุกอย่างแล้วก็มาคำนวณผลขาดทุนสุทธิยกมา5รอบได้ข้อนี้เจอหลายรอบแล้วก็จะคิดเร็วหน่อยนะคะขาดทุนปีแรกเนี่ยเริ่มขาดทุนที่ปี x2 และมีกำไรที่สามารถชดเชยได้ 3 ปีนี้แต่ x2 เนี่ยก็ยังขาดทุนอยู่ 200,000 และกำไรก็หมดไปแล้วขาดทุนปีอื่นก็ยังคงเหลืออยู่ปัจจุบันอยู่ปี x8 ผลขาดทุนยกย้อนหลัง 5 ปีดูซิว่าปีไหนที่ยังมีอายุอยู่ผลขาดทุน 5 ปีที่ยังมีอายุอยู่ก็คือ 240,000 กับ 40,000 เพราะฉะนั้นผลขาดทุนยกมา 5 รอบก็คือ 280,000 ค่ะเมื่อเราปรับปรุงเราก็จะได้กำไรสุทธิก่อนหักรายจ่ายเพื่อสนับสนุนการศึกษา 13,766,870.96 เราก็จะหักเบื้องต้นก่อนคือสนับสนุนการศึกษา2เท่า เราบริจาคไป 500,000 สนับสนุนการศึกษา2เท่าก็คือ1ล้าน แต่ก็ต้องไม่เกิน10ส่วน110ของกำไรที่เหลือคือกำไรตัวนี้10ส่วน110ของ 13,766,870.96 ก็จะได้ 1,251,533.72 จะเห็นได้ว่า2เท่าแสนหนึ่งไม่เกินเกณฑ์ เราจึงหักสนับสนุนการศึกษาได้1ล้านบาทกำไรสุทธิก่อนหักรายจ่ายเพื่อการกุศลก็ยังเหลือ 12,766,870.96 เราบริจาคการกุศลให้กับมูลนิธิสายใจไทยไปจริง 300,000 บาท แต่ก็ต้องหักได้ตามเกณฑ์คือไม่เกิน2ส่วน102ของกำไรที่เหลือจ่ายจริง 300,000 แต่กำไรที่เหลือเนี่ยคูณออกมาแล้วได้เกณฑ์คือ 253,330.80 เราจึงหักรายจ่ายเพื่อการกุศลได้แค่นี้และรายการคำนวณกำไรสุทธิก็จะได้กำไรสุทธิตามประมวลรัษฎากรอย่างที่แสดงให้เห็นในหน้าจอค่ะ แล้วเราก็บันทึกการขอคืนภาษีตามปกตินะคะ ก็สรุปเป็นภาษีที่เราต้องชำระเพิ่ม 743,308.03 ค่ะ